สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปใหม่ของเรานะครับ ผมมนตรีอีซูซุเช่นเดิมคนเดิมในทีมงาน Isuzu Metro Social วันนี้นะครับ ตัวมนตรีเองนะจะพามานี่เลย มาให้ชมอีกหนึ่งแนวทางการแต่งรถในรุ่น สี่ ประตูตัวเตี้ย หล่อๆคันนี้ทรงสวยๆคันนี้ดูก่อนครับว่าสวยขนาดไหน ก่อนที่ผมจะแนะนำให้ทุกท่านทราบกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นรุ่น CAB โฟร์ ครับ ตัวทรงมาตรฐานหรือที่เรารู้เรียกกันนะเนาะง่ายๆเลยว่าตัวเตี้ย ทรงมาตรฐานตัวนี้นะครับ คือ CAB โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S ครับ ในเกรดรุ่น S ของเราตอนนี้เป็นที่นิยมอย่างมากครับ โดยเฉพาะสีขาวคันนี้เลย เรามาดูตั้งแต่เริ่มต้นกันดีกว่าสำหรับเกรดรุ่น S เนี่ยมีอะไรให้บ้างหน้าตาเป็นยังไงครับ เริ่มแรกเลยครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับเนาะให้ความสว่างชัดเจนนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างให้มาในตัว กระจังหน้าที่เป็นโทน three-tone ให้ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของ อีซูซุเป็นแบบโครเมียมนะครับ เขาเรียกว่าเคลือบเงาสีดำเป็นลายแบบ piano black นะครับ และเขี้ยวของเขาเราดูนะครับ มีความเป็น two-tone อยู่นะครับ มีสีแบบสีเทานะ ไม่ดำเลย ไม่คล้ำเลยนะครับ จะออกเป็นสีเทานะครับ เขาจะเล่นสลับสีกันทำให้ดูมีมิติมากขึ้น สวยงามมากขึ้นครับ นี่ครับ แล้วกระจังหน้า โซนหน้าของตัวทรงมาตรฐานหรือตัวเตี้ยของเราเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวสูง จะมีความสปอร์ตมากกว่า มีความโค้งมนมากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันต่อครับสำหรับคันนี้นะครับ ความพิเศษของเขา มีการเปลี่ยนแม็กและจัดทรงครับ เปลี่ยนแม็กจัดทรงเป็นตัวไหนครับนี่เลยครับ เป็น เค เอ็ม ไฟว์ เนาะอะแดปเตอร์ใส่อะแดปเตอร์ต้องบอกก่อนตัวนี้อะแดปเตอร์สองนิ้วนะครับผม เค เอ็ม ไฟว์ นี่เป็นแบรนด์ของน้ากมลนั่นเองนะ โอเคสำหรับ เค เอ็ม ไฟว์ นี้เป็นอ่า เขาเรียกว่าแม็กขอบ สิบแปด ห้า รู เรามาดูยางกันนะครับ ยางตัวนี้เป็นยางของ Sumac ครับ Sumac เนี่ยแก้มยางคือเอาเราเราเอาพื้นสัมผัสก่อนนะ พื้นสัมผัสเนี่ยอยู่ที่ สองสี่ห้า แก้มยางอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ ขอบ สิบแปด อย่างที่ทุกท่านทราบกันที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ดูแล้วเฮ้ยมันดูเข้าทรงจังเลย โหลดเท่าไหร่เนี่ยคันนี้โหลดจัดทรงมาเท่าไหร่ โหลดหน้านะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว หลัง สาม นิ้วนั่นเองครับ จะดูทรงพอดีมากๆ ออฟลึกเท่าไหร่ล่ะ ออฟหน้า เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า ครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับ จัดทรงสวย ไม่ว่าจะขับไปทางไหนเหลียวตามองกันแน่นอน นะ คันนี้นะคะสำหรับ เค เอ็ม ไฟว์ มีการใส่ดุมล้อสีฟ้าเนาะดุมกลางนี่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ เป็นสีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามครับ มีการตัดที่ลงตัว ลูกค้าเป็นคนเลือกสรรเองเลยอ่ะเรามาดูไฟหลังกันดีกว่าครับ ไฟหลังเนี่ยดีไซน์เขาก็จะคล้ายๆกับตัวสูงเนาะ นะครับ แล้วก็คล้ายๆกับตัว แอล อี ดี ทั้งหมดเลย เรามาดูภายในกันดีกว่าสำหรับตัว Cab โฟร์ สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส ตัวนี้นะครับ ภายในเขาครับ จะมีความสปอร์ตดุดันมากนะ อ่าเรามาดูคอนโซลหลังกันก่อนสำหรับคอนโซลหลังครับ เบาะของเขาครับเป็นเบาะ เดินด้ายสีเทานะครับ เบาะผ้าเดินด้ายสีเทา มีความสปอร์ต เบาะเนี่ยถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระของ ผู้ใช้งานมากที่สุดนะครับ อ่ะดูโซนด้านข้างประตูกันครับ โซนด้านข้างประตูเนี่ย ดูหรูหรามากๆ ขนาดเป็นตัวเริ่มต้นก็ตามแต่นะครับ เหมาะสมกับการใช้งานของกลุ่มวัยรุ่นมากๆเลย เรามาดูคอนโซลหน้ากันครับ คอนโซลหน้านี้ถูกออกแบบมาให้มีความสปอร์ต ความสวยหรู อีกระดับหนึ่งเลยครับ สำหรับตัวนี้เป็นเกียร์หก สปีดนะครับผม เกียร์ธรรมดาหก สปีด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตอนหน้าคอนโซลหน้าของเราสวยงามนะครับ เรามาดูคอนโซลตรงประตูครับ สำหรับตัว S เกรด S เนี่ยนะครับ ก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดในในส่วนของเกรดรุ่นของเขา กระจกไฟฟ้าเอ่ย central lock เอ่ยนะครับ หรือปรับองศาของกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวรถคันนี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมมนตรีอีซูซุก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน ขอลูกค้ามารอส่งมอบรอต้องบอกว่ามารอรับรถอยู่ด้านนู้นแล้ว แพนกล้องไปหน่อยครับ นี่สำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ ยังไงขอบพระคุณลูกค้ามากครับ ที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาตลอด สำหรับวันนี้นะครับ ผมมนตรีอีซูซุเมโทรโซเชียลขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ